ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับก็จะมารีวิวต้นลำไยที่บ้านนะครับอยู่ตรงไหน
อยู่ฝั่งนี้
นี่โอ้โหตอนนี้นะครับต้นลำไยที่บ้านของเรานะครับ ออกลูกแล้วนะครับ
ปลูกมากี่ปี
โอ้โหปลูกมาประมาณ3 ปีนะครับตอนนี้ออกลูกแล้วนะครับ นี่นะครับบางลูกนี่กินได้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องภูมิกับแม่หญิงนะครับจะมาชิมลำไย ที่บ้านเราว่าหวานหรือเปล่า เอาถึงเปล่า อันนั้นมันเล็กอ่ะ
ก็เดี๋ยวที่จะดึงอันนี้ลง
นี่หญิงอันนี้นี่
จะดึงตรงนี้ลงมา
อันนี้ลูกใหญ่แล้ว เอาพวงนี้เอาพวงนี้ นี่เลย
มีรังนกด้วย
หักมาเลยเนี่ย
อ่ะหักมา
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเจอรังนก เฮ้ยเจอรังนกน้องภูมิ เดี๋ยว
โหลูกใหญ่อะเนี่ย
ถ่ายภาพนิ่งดิ
ป้า ป้าหนู
โอ้ลูกใหญ่แล้วเนี่ยครับ
ป้าหนู
ครับ
ถูกฝั่งนู้น
ฮะ ไหนน้องภูมิเห็นตรงไหนครับ
โอ้เจ็บฝั่งนู้นจิกหนูอ่ะ
อ๋อ
ลองกินดิน้องภูมิกินเลยค่ะ
เฮ้ยน้องภูมิมาลองดิ อุ้ยเรานี้นะครับเราได้ลำไยมา นี่นะ เหมือนลูกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่มันน่าจะกินได้แล้วอ่ะ
ใช่กินได้เมื่อวานี่
น โอ้โหลูกนี้เต็มแล้ว ฮะ
เนี่ย
อันนี้มันลำไยอันนี้ไม่ใช่ลองตอนนี้เดี๋ยวน้องภูมิกับแม่หญิงลองชิมดิว่าลำไยบ้านเราเนี่ยมันจะหวานหรือเปล่า โอ้ มาแล้ว
น้องกัดได้แม่ช่วยจับ
ระวังเม็ดนะ
ให้ยายกินด้วยได้ป่ะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
ได้
อร่อยเอาแม่หญิงลองชิมมั่งแม่หญิงอร่อยไหม
หวาน
โอ
เหมือนที่เขาขายกันเลย
้ย นี่นะครับอันนี้ก็เป็น
แต่ว่ามันต้องรอให้แบบลูกใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึง
ปีแรกนะครับ
ใช่
นี่เรามีข้อมูลใหม่มาว่า
อ่ะ แกะ
จริงๆแล้วปีแรกเนี่ยเราต้องเด็ดมันทิ้งก่อนนะ
ให้พ่อ
โอ้โหอันนี้เนื้อเยอะมาก
ใช่เนื้อเยอะอยู่เฮ้ยเดี๋ยวแม่ทำให้
เดี๋ยวพ่อลองกิน
หวานไหม หวานอยู่
หวานอร่อยเลยอะ โอเคนะครับ
มันเหมือนพันอีดอ
ตอนนี้เราก็ยังเหลืออีกแบบ
แม่
อีกหลายพวงนะแต่ว่ามันออกไม่เต็มต้นนะแต่ไม่ดกเท่าไหร่นะครับ
ไม่รู้ ตอนนี้น้องภูมิติดใจ
เดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบ รีบเด็ดทิ้งให้หมดนะครับ
นี่
โอ้โห
อันนี้ใหญ่
อันนี้ใหญ่เลยให้น้องภูมิชิมดิ
น้องภูมิติดใจแบบแกะกิน
น้องภูมิติดใจลำไยไปแล้วนะครับตอนนี้
เออมันหวานจริง
หวานมากอ่ะหวานแบบพวกลำไยลำพูนเลย โอเคคลิปนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจ
เจ้า
อกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย